จาก10ปีที่ผมนิยามได้ว่าเพจของจุ้ยเนี่ยยืนหนึ่งมาตลอด
อืม จริงเหรอ
เฮ้ยผมว่าคือเราเห็นมาตลอดอ่ะเดี๋ยวก็ได้รางวัลเดี๋ยวก็ช่องนี้คอนเทนต์ขึ้นมาคนดูเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ช่วยแชร์หน่อยว่าจุดเปลี่ยนหรือก้าวกระโดดอ่ะเส้นทางสำหรับบางคนที่อาจจะเพิ่งมาเห็นแค่ปลายคอนเทนต์อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับแพลตฟอร์มของเราบ้าง
จุ้ยว่าช่วง peak อะมันอยู่ช่วงจุ้ยว่าช่วงก่อนโควิด
อ่า
ช่วงตอนที่จุ้ยดูหนักๆอันนี้ก็ยอมรับว่าพอช่วงโควิดมาเนี่ยจุ้ยก็ค่อนข้างปล่อยปละละเลยกับคอนเทนต์ของเพจค่อนข้างเยอะแต่ว่าก่อนหน้าช่วงเริ่มต้นนะคะช่วงเริ่มต้นก่อนโควิดอ่ะเราค่อนข้างก้าวกระโดดไปมากเพราะว่าเราได้รับรางวัลก็เยอะ
อ่า อืม อืมอืม ครับ อืม ครับ
engage เราสูงแต่พอเริ่มเข้ายุคโควิดแล้วทุกคนอย่าลืมนะคะตอนยุคโควิด
อืม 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 อืม
ใครที่เต้นอยู่หน้า TikTok ตอนนั้นคือตอนนี้เป็น
<chuckles>
influ หมด
เออเออ
ซึ่งเราไม่ได้เต้นไง มันทำให้
เออ
Market Share พื้นที่สื่อต่างๆตอนนี้เราก็โดนบีบแคบลงเพราะว่าเราอ่ะเป็นเพจที่ไม่ได้ชัดเจนในเรื่องของมีคนที่ออกมาเป็น
สื่อ ครับ ครับ
character
อืม
หน้าเพจเหมือนตอนนี้ คนน่ะชอบเสพสื่อที่มีคนเป็น character อันนี้สำคัญนะอย่าลืมนะคะตอนนี้ทุกร้านอาหารจุ้ยก็อยากให้เจ้าของร้านเนี่ยออกมาทำ
อ่าใช่ ครับ ครับ ครับ
คอนเทนต์เองโดยที่เอาหน้าตัวเองออกมาด้วยเพื่อให้คนจำได้เพราะบางร้านอย่าลืมนะคะว่าคนไปไม่ได้ไปเพราะอาหารนะ
อืม ครับ อืม
ไปเพราะเจ้าของร้านก็มี
อ่า
อยากเจอเจ้าของร้าน
ครับ
ฉันอยากไปเจอคนนี้ฉันเจอคลิปเขาทุกวันเลยฉันเจอเขาเล่าเรื่องราวต่างๆในร้านของเขาเนี่ย
อ่า ครับ อ่า ครับ
ฉันเจอทุกวันเลยบางร้านเนี่ยไม่กล้าออกกล้องนะออกแค่เสียงเขาก็พูดว่าเนี่ยคนมาเพราะเสียงพี่นะ
ครับ อืม <laughs> จริงเหรอ
มาถึงร้านอ่ะเขานี่เหรอคนนี้เหรอเป็นเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างซึ่งตอนนี้ร้านที่กำลังดังสุดๆเลยแล้วคนไปเนี่ยส่วนหนึ่งด้วยนะอยากไปเจอเจ้าของร้านก็คือร้านพี่เหมย
อ่า ครับ อืม
หมึกเป็นซาซิมิ
อืม ครับ
อันนี้ก็ตอนนี้ก็ดังมากเพราะว่าร้านเขาอาหารอร่อยแน่นอนทุกอย่างอร่อยดีหมดแหละแต่ส่วนหนึ่งลูกค้าไปก็อยากไปเจอเจ้าของร้านก็เลยอยากจะบอกว่าอีกหนึ่งกลยุทธ์เลยนะตอนนี้
ครับ ครับ อืม ครับ
เราใช้ TikTok ฟรีเราใช้ Facebook ฟรีเราใช้สื่อโซเชียลฟรีเราต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วย
ครับ ครับ ครับ
อยากอายกล้องออกมาเลยเหมือนตัวจุ้ยเหมือนกันย้อนกลับไปไม่กล้าเต้นเมื่อตอนโควิดไม่กล้าเต้นลง
ครับ อืม อืม
TikTok ก็เลยเป็นยังไงล่ะมาเต้นตอนนี้จะทันไหมทันไม่ทันไม่รู้
ยังทานอยู่
ทันไม่ทันไม่รู้ก็ต้องทำ
อ่า
เพราะต้องทำเหมือนเราก็10 ปีก็ต้อง rebranding เราก็ต้องออกมาตอนนี้เราก็พยายามถ่ายรีวิวร้านอาหารทุกวันพยายามออกกล้องทุกวันเพื่อให้คนจำเราได้ว่าเนี่ยคนนี้นะก็คือเป็นตัวหลักของชีวิตติดรีวิว
ครับ ครับ ครับอืม
ประมาณนี้ค่ะ
รับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube Vcommerce และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะคะ